ล่าสุดนะคะที่สระแก้วค่ะเขามีการปล่อยแถวศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโควิด -19 ในพื้นที่ของอำเภอเมืองสระแก้วนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นให้ประชาชนนั้นได้ตระหนักนะคะแล้วก็ใส่ใจในการดูแลตนเองเพื่อให้ห่างไกลจากโรคในช่วงเดินทางปีใหม่นี้ ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสระแก้วนะคะนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านได้ปล่อยแถวคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเมืองสระแก้วเพื่อเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ในการปล่อยแถวนี้นะคะก็เพื่อที่จะเป็นการตรวจตราควบคุมกำกับบริหารการกำกับบริการของผู้ประกอบการและก็ดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะว่าจะต้องเป็นไปแบบที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้มีการวางมาตรการเอาไว้ก็คือสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและหมั่นล้างมือใช้แอปพลิเคชันไทยชนะนะคะเพื่อที่จะให้รอดพ้นจากวิกฤตโควิด -19 ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่อสม.ในแต่ละหมู่บ้านนะคะเข้ามาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้